ครับนมัสการหลวงพ่อครับเอ่อตอนนี้เราก็อยู่กับเอ่อพระอะไรนะครับ
พระพราม
พระพราหมณ์อยู่ที่วัดขาม
พระพามพามนโค
ขาม ขามชังโคนะครับวันนี้ก็มาดูโบสถ์อันนี้โบสถ์หลังนี้ทำในนานนะครับเป็นนานนาน
ไม่นานก็ปีสองปี
สองปีแล้วตอนนี้ยังความขาดแคลนของวัดขามชังโคเกี่ยวกับโบสถ์เหลืออะไรบ้างครับพ่อ
อ๋อยังอยากเก็บรายละเอียดของนี่นะของสี
สีแต่งสี
แต่พวกได้ฉาบ
พวกนี้เนาะจะแต่ง
ลูกนิมิตยังไม่มีคนจองอีกสองลูก
อ๋อ ตั้งใจจะฝังลูกนิมิตมาอะไรครับ
กำลังเขาเดินเรื่องขอแล้ว
ขอแล้วแต่
กำลังเดินเรื่อง
มีทั้งหมดจักลูกครับลูกนิมิต
มันมีเก้าลูก
เหลือเก้าลูก เหลือเหลือ
เหลือเหลือสอง
สองลูกซึ่งยังไม่มีคนจอง
เดี๋ยว ก็เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
ครับ
ไม่มันมืดไป
อ๋อ แบตเตอรี่
เกี่ยวกับแบตใช่ไหม
อยู่ที่นู่น เอาได้ได้ได้ไม่เป็นไรครับ พูดพูดต่อเลย
มัน
พูดได้เลย
เดี๋ยวตัดต่อใช่ไหม
เฮ้ยครับครับครับ โอเคครับเอ่อที่นี่ก็เอ่อเอ่อปกติลูกนิมิตลูกหนึ่งจักจักจักพันจักบาทครับมันคงประมาณ
อืม
จำไม่ได้ใช่
จำจำไม่ได้แต่ว่ามันประมาณสองหมื่นอ่ะมันเหลืออีกสองลูก มาสองหมื่นกว่า ก็
ต่อต่อลูกใช่ไหมครับ
ใช่มันเหลือสองลูก
สองลูกแต่ทั้งหมดมีเก้าลูก
ใช่
มีคนจองไปแล้วเจ็ด
เจ็ด
เหลืออีกสอง
ใช่
ถ้าใครมีจิตศรัทธาก็มาจองลูกนิมิตอีกประมาณสองหมื่นกว่าบาทต่อลูกเนาะตอนนี้คาดว่าจะถ้าครบแล้วจะจะจะฝังประมาณอะไร คาดว่า
โอ้มันเดินเรื่องอีกหลายอีกเป็นปีแล้วอยู่
เป็นปี
ใช่
อ๋อให้ได้เรื่องได้ราวมาก่อนค่อยฝังตอนนี้ก็มาหาคนจองลูกนิมิตอีกสองลูก
อ่า
ก็ประมาณสองหมื่นกว่าบาท
มาถึงหลอบคางเลยเก็บรายละเอียดของไอ้พวกนี้แล้วมันยังเก็บรายละเอียดเยอะครับ
หลวงพ่อพระเดินมาข้างในครับตอนนี้ก็ ตอนนี้ยังใช้ทำกิจของสงฆ์อยู่ใช่ไหมครับ ทาง
ไม่นะครับ
สวดมนต์
อันนี้ไปนะครับ
จุดมีพระมีอะไรข้างในไหม
มีครับโยม
เออตอนนี้ก็รอจะฝังลูกนิมิตตรงนี้เนาะ
ครับอันนี้ก็ใช่ครับ
อันนี้เขาเรียกอะไร
นี่ก็จองแล้วครับที่ขอบพอดีก็มาเข้าเปล่ามันก็จองละ
อ๋อ อันนี้คือจอง
นะ
อันนี้ก็เป็นโบสถ์ที่ก็ใช้ได้แล้วนะครับ แต่ยังบูชาไม่ได้เพราะยังไม่มี
เพราะว่ายัง
เรื่องเสมา
ยังไม่มีสีมายังนั่นอยู่นะ
อ๋อนี่เป็นโบสถ์ภายในนะครับโอเคก็เป็นโบสถ์ของมาหมู่บ้านเรา
อ่า
ช่วยกันสร้างเนาะ
จากตามงบประมาณฉบับ
ครับก็สวยงามก็มีรูปเอ่อพุทธประวัตินะครับ
ใช่
ครับใครสนใจก็มาช่วยทำบุญเพิ่มเติมนี่ลูกลูกมิตอีกสองลูกนะครับ
เพราะว่ายังเก็บรายละเอียดพวกสีพวกอะไรพวกเนี่ยยัง
ยัง
ยัง
ยังไม่เรียบร้อย
ยังไม่เรียบร้อย
มันตกแต่ง
พอลงหน้าต่างพอดีมีคนจองเลยหลาย
อะไรนะหน้าต่าง
เออพวกนี่แหละมันแล้วละเอียดเยอะ
อืมครับโอเคครับขอบคุณครับคุณพ่อสวัสดีครับ
อาจารย์ชื่ออาจารย์อะไร
อาจารย์คง
อาจารย์คง
ศักดิ์
คงศักดิ์